สวัสดีครับขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดร.เสมอใจศรีมาลา ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูล ที่ได้ให้ผมมีส่วนในการนำพระคำยามเช้ามาหนุนใจซึ่งกันและกัน โดยผมจะใช้พระธรรมโรมเป็นพระธรรมที่จะใช้ในการเฝ้าเดี่ยวในวันที่ผมมีโอกาสมาแบ่งปันกับท่านทั้งหลาย หัวข้อในวันนี้ ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ จากพระธรรมโรมบทที่8ข้อ1ถึงข้อที่8
โรมบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 8 เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย เพราะว่าสิ่งซึ่งธรรมบัญญัติทำไม่ได้ เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลังไปนั้น พระเจ้าได้ทรงกระทำแล้ว โดยพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในสภาพเสมือนเนื้อหนังที่บาปและเพื่อไถ่บาป พระบุตรในเนื้อหนังจึงได้ทรงปรับโทษบาป เพื่อสิ่งที่ธรรมบัญญัติสั่งไว้จะได้สำเร็จในตัวเราทั้งหลาย ผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนัง แต่ตามฝ่ายพระวิญญาณ เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณ ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข เหตุว่าใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังนั้นก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า หาได้อยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่ และคนทั้งหลายที่อยู่ใต้เนื้อหนัง จะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็หามิได้
ครับในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงการเอาชนะตนเอง นะครับและการติดตามพระเยซูคริสต์นั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องเอาชนะตนเองเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ เตือนว่าต้องแบกกางเขนแล้วตามพระองค์ไป สำหรับพระธรรมโรมในบทที่8ข้อ1ถึง8ในตอนนี้ ท่านเปาโลได้เตือนเราทั้งหลายในการที่เราจะมีชีวิตใหม่เป็นชีวิตฝ่ายพระวิญญาณ นะครับเป็นชีวิตฝ่ายพระวิญญาณ คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ การแรกพระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราให้พ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย ในข้อ1ข้อ2ในบทที่8ข้อ1ข้อ2ได้บอกว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจึงไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของความบาปและความตาย ถามว่าเราทำบาปไหม แน่นอนครับ ถ้าเราถือตามธรรมบัญญัติเรายังทำความผิดบาปอยู่ แต่ ถ้าเรายืนยันในตรงนี้ท่านเปาโลได้ยืนยันว่าเราได้พ้นจากกฎแห่งบาปและความตายก็คือเราได้รับการไถ่ได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ การที่สองก็คือจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่าปักใจอยู่กับเนื้อหนัง นะครับในข้อที่5บอกว่า เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนังแต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ นะครับท่านเปาโลได้เตือนว่า เรื่องของการสนใจอยู่กับเนื้อหนังหรือการสนใจอยู่กับฝ่ายพระวิญญาณ แน่นอนครับ บางทีเราสนใจอยู่กับฝ่ายเนื้อหนังแต่ฝ่ายเนื้อหนังนั้นมันก็จบในโลกนี้ นะครับไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นครับหลายอย่างจำเป็นไหมเราจำเป็นแต่จำเป็นในโลกนี้ แต่ที่จำเป็นมากกว่าก็คือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราคือเราจำเป็นในโลกนี้และ จำเป็นหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญครับหลายอย่างเราจำเป็นในโลกนี้แล้วเราก็จบแล้ว เราบ้านของเรารถของเราทรัพย์สินเงินทองถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นแต่จำเป็นใช้สำหรับโลกนี้แต่เมื่อเราจบไปแล้ว เสียชีวิตแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็ไม่จำเป็นสำหรับเรา นะครับเราจะเห็นว่าเราไม่สามารถเหมือนหลายๆคนพูดว่าเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้จะมีเงินมาก จากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเอาไปได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องตามเราไปก็คือ สิ่งที่ ชีวิตหลังความตาย นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะไปไหนเราจะอยู่ที่ไหน นั้นท่านเปาโลได้บอกว่าอย่าปักใจอยู่กับเนื้อหนัง แต่ให้ปักใจอยู่กับ ฝ่าย วิญญาณหรือฝ่ายพระวิญญาณ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าเราต้องสนใจฝ่ายพระวิญญาณมากกว่าสนใจในฝ่ายเนื้อหนัง คือพูดง่ายๆก็คือให้ความสำคัญกับชีวิตฝ่ายวิญญาณมากกว่าชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง ที่ผมพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราไม่ทำงานหรืออะไรต่างๆไม่ใช่นะครับแต่เราต้องบริหารเราต้องแบ่งเวลาให้ถูก นะในพระคัมภีร์ก็บอกว่าอาหารฝ่ายร่างกายก็มีแต่อาหารฝ่ายจิตวิญญาณก็มี งั้นเราก็ต้องดูนะครับถ้าว่าอาหารฝ่ายร่างกายเราจำเป็นเราต้องกินหลายๆมื้อ แต่ละอาหารฝ่ายวิญญาณล่ะเราได้กินไหมเราได้รับเพียงพอไหม ถ้าเราไม่ได้รับเพียงพอ เราไม่ได้สนใจดูแลฝ่ายวิญญาณหลายคนดูแลฝ่ายเนื้อหนังดี ไปซื้อของแพงๆ ที่จะมาดูแลฝ่ายเนื้อหนังซื้อยาบำรุงดีๆ ซื้อเครื่องสำอางแพงๆซื้ออะไรดีๆเพื่อจะให้ตนเองเนี่ย มีฝ่ายเนื้อหนังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่เราต้องไม่ลืมอีกด้านหนึ่งของเราก็คือฝ่ายวิญญาณจิต นะครับนั้นท่านเปาโลถึงบอกว่า ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยสนใจกับฝ่าย พระวิญญาณ ซึ่งสนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเราจะรู้ได้ไงสนใจสิ่ง ท่านในพระธรรมกาลาเทียก็ได้พูดถึงเรื่องของผลของพระวิญญาณนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญหลายคนท่องได้เสมอกาลาเทียบทที่5เนี่ย เราได้เห็นชัดนะครับว่าผลของพระวิญญาณคืออะไรนั่นคือใครที่สนใจอยู่กับ ฝ่ายพระวิญญาณก็จะเกิดผลอย่างนั้นเราจะรู้จักพระคัมภีร์บอกเราจะรู้จักต้นไม้ได้ก็ด้วยผลของมันเราจะรู้จักว่าใครสนใจอยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็ดูที่ผลของการดำเนินชีวิต ประการที่3ก็คือการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังนำไปสู่ความตายแต่การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนำไปสู่ชีวิตและสันติสุขในข้อที่6นะครับและถึงข้อที่8บอกว่าด้วยว่า ปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข นั่นสำคัญครับเราจะสนใจอะไรครับ เราสนใจเนื้อหนัง สนใจอยู่เนื้อหนังสุดท้ายก็คือความตายครับไม่ว่าเราจะดำเนินชีวิต ดีดูแลตัวเองดีขนาดไหน สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ยินนะครับในรายการหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆคนเราเนี่ยสามารถมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้ถึง140ปี150ปี แต่ว่าชีวิตมนุษย์สั้นลงก็เพราะว่า สภาพอากาศสภาพอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปอาหารหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าเราจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ พระคัมภีร์ก็บอกว่าสุดแท้แต่กำลัง60 70 80ก็สุดแท้แต่กำลังนั่นก็คือ ฝ่ายเนื้อหนังของเราแม้เราจะดำเนินชีวิตดีถูกต้องแต่สุดท้ายก็ไปจบที่ไหนครับความตายจบที่หลุมฝังศพ จบที่ ความตาย แต่ถ้าเราปักใจอยู่กับพระวิญญาณชีวิตจะเกิดอะไรครับ มีชีวิตและมีสันติสุขก็คือชีวิตนิรันดร์และก็เป็นสันติสุขด้วย นั่นก็สิ่งที่สำคัญที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำให้เราทั้งหลายได้เข้าใจ นั้นในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อ16ก็เหมือนกันครับที่ได้เน้นย้ำว่า ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่าสนองความต้องการของเนื้อหนัง หลายครั้งเราก็ตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง มากกว่าตอบสนองความต้องการของ ฝ่ายวิญญาณ พระเยซูคริสต์เองได้เตือนเราเหมือนกันนะครับในมัทธิวบทที่5ขอโทษครับแต่พระธรรมมัทธิวบทที่26ข้อ41บอกว่า จิตใจพร้อมแล้วก็จริง แต่ร่างกายยังอ่อนกำลังอยู่อันนี้ก็ เป็นข้อเตือนใจที่ดีว่าบางครั้งเราคิดว่าเราพร้อมแล้วอะไรต่างๆแต่บางทีเนื้อหนังเรากายเราก็อ่อนอยู่นะครับดังนั้นสองอย่างนี้เราจะต้องบริหารจัดการตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เราต้องบริหารจัดการ เนื้อหนังของเราความต้องการฝ่ายเนื้อหนังกับความต้องการฝ่ายวิญญาณพูดง่ายๆเราต้องบริหารจัดการชีวิตของเราให้ดี ถ้าเราให้ ฝ่าย วิญญาณ ครอบครองเราก็จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแต่ถ้าเราให้เนื้อหนังเป็นใหญ่ เราก็จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังของเราเราก็จะตอบสนองตามความต้องการของเนื้อหนังนั้นในกาลาเทียบทที่5ข้อ16ถึงบอกว่าให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่าตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง หลายครั้งเราก็ทำอะไรต่างๆตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังของเรา อยากนั่นอยากนี่นะครับแน่นอนครับ เราต้องควบคุมให้ได้ เราจะควบคุมเนื้อหนังของเราได้เราก็ต้องมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแน่นอนครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความอยากความปรารถนา ในฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยไม่ต่างกันนะครับเช่นอยาก มีอยากรวยอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่เราต้องการ แต่ ถ้าใครรู้จัก พอเหมาะพอดีพอควรเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขขอให้เราสงบใจอธิษฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงเลือกเรียก ให้ติดตามพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า หลายครั้ง เนื้อหนังความต้องการของเนื้อหนัง ก็ต่อสู้กับชีวิตฝ่ายวิญญาณจิต แต่ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้เตือนข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ได้ประทาน ความช่วยเหลือแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิต ตามพระวิญญาณของพระองค์มากกว่าการตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ในใจท่านปรารถนาให้ท่านเชื่อฟังพระองค์ในเรื่องใด
ข้อคิดในวันนี้ จงฝึกตนเองให้มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ หากคลิปนี้เป็นพระพรสำหรับท่าน กรุณาช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพระพร